สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม ก็เช่นเคยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ได้เอาวัตถุมงคล ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณท่าน พระอาจารย์นก ฐิตธมโม วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมาราม ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ อีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ที่จะเป็นหนึ่งใน35รุ่นนะครับ ที่จะเอาไป ร่วมประกวดในงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญ คณาจารย์ทั่วประเทศ ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 นี้นะครับผมณ หอประชุมแก้วกัลยาโรงเรียนสตรีชัยภูมิจังหวัดชัยภูมินะครับ ที่ พี่ๆเพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับก็เป็นหนึ่งใน35รุ่นนะครับ ที่ทางศิษยานุศิษย์ วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมาราม นะครับได้จัดเตรียมไว้นะครับที่จะเอาไปเข้าร่วมประกวดนะครับผม ที่เห็นกันอยู่นี้ก็เป็น เหรียญหล่อระฆังเต็มองค์และครึ่งองค์เนื้อโลหะนะครับผม นะครับจะมี2แบบนะครับผมมี องค์ พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับ ครึ่งองค์และเต็มองค์นะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อโลหะ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็สร้างในปีพ.ศ. 2558 นะครับ 2558 จำนวนการสร้างนะครับอย่างละ 2,000 องค์นะครับผมอย่างละ 2,000 องค์นะครับ ที่เห็นกันอยู่นี้นะครับผมก็จะออกเป็นสีทอง นะครับจะออกเป็นสีทองแต่เป็นเนื้อโลหะนะครับผม แต่ก็ทำเป็นเนื้อแบบเนื้อสีทองนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวเอาแบบ เต็มองค์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ก็จะออกเป็นแบบเนื้อสีทองเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็จะออกเป็นเนื้อสีทองเลยนะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบเต็มองค์นะครับที่เห็นกันอยู่นี้ก็คือ เป็น รูประฆังนะครับเป็นรูประฆังเลยนะครับ แล้วก็มีพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับผม นั่งอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นแบบเต็มองค์นะครับผมแบบเต็มองค์เลยนะครับ ตรงด้านล่างนะครับผม ก็จะมีคำเขียนว่า พระอาจารย์นก นะครับผม ทิตธรรมโมนะครับ พระอาจารย์นกทิตธรรมโมนะครับผม แล้วก็เรามาดูด้านหลังกันก่อนนะครับผมแต่ว่า เหรียญหล่อระฆังนะครับผมมีประสบการณ์เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมา บอกว่าประสบการณ์ทางด้านไหนนะครับเดี๋ยวมารับชมทางด้านหลังกันก่อนนะครับผม ตรงด้านหลังนะครับ ก็จะมีคำว่า วัดเขาบังเหยนะครับผมอำเภอเทพสถิตแล้วก็จังหวัดชัยภูมินะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญหล่อระฆังแบบเต็มองค์นะครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผม อันนี้นะครับถือว่าทำได้สวยงามมากนะครับผมเป็นรูประฆังเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมแบบ ครึ่งองค์กันนะครับผมอันนี้เป็นแบบเต็มองค์นะครับ อันนี้นะครับผมอันนี้ก็คือแบบครึ่งองค์นะครับผม เมื่อกี้นี้ตัว องค์พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ก็คือจะ เต็มองค์เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นแบบครึ่งองค์นะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ก็พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมีคำว่าพระอาจารย์นกแล้วก็ทิตตธรรมโมนะครับ รู้สึกว่าจะมีการต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับ นี่นะครับตรงด้านข้าง นะครับผม อันนี้ครับอันนี้แบบครึ่งองค์นะครับผม แล้วก็เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีคำว่าวัดเขาบังเหย อำเภอเทพสถิตแล้วก็จังหวัดชัยภูมินะครับผม นะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้สวยงามมากเลยนะครับผม นะครับที่เป็นแบบรูประฆังนะครับ ประสบการณ์นะครับที่ศิษยานุศิษย์ได้ไปแขวนกันแล้วก็มีประสบการณ์เยอะมากนะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมที่พอมีประสบการณ์กันแล้วก็เอามา เล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็เอามาเผยแผ่ นะครับตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับเพื่อนๆก็ไปหารับชมกันได้นะครับผม แต่ที่ผมอ่านดูก็จะมีลักษณะว่า ลักษณะถูกยิงนะครับโดยมากนะครับผมถูกยิงแล้วก็ลักษณะว่าปืนยิงไม่ออกนะครับก็แปลว่า เป็นทางด้านมหาอุดนะครับผมเป็นทางด้านมหาอุดเพราะว่าในเว็บไซต์นี้ส่วนมากที่อ่านดูก็คือจะ ป้องกันนะครับ ก็คืออาจจะถูกลอบยิงในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ ปืนยิงไม่ออกแต่ว่าเห็นเขาบอกว่า พอยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงออกนะครับผมนะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดทางด้านมหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับพระเดชพระคุณท่านก็ จะทำการปลุกเสกครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ท่านก็จะเน้นเลยนะครับผม ทางป้องกันตัวเมื่อเอาไปใช้แล้วนะครับผมก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อันนี้นะครับผม เหรียญหล่อระฆังเต็มองค์กับครึ่งองค์นะครับ อันนี้จำนวนการสร้างอย่างที่ผมบอกก็คืออย่างละ 2,000 องค์นะครับผม นี่ก็เป็น1ใน35รุ่นนะครับที่จะ เอาไปเข้าประกวดนะครับผม นี่นะครับถือว่าสวยงามมากนะครับผม เดี๋ยวผมเอาอีกองค์หนึ่งมาวางกันใกล้ๆกันนะครับผม แบบ ครึ่งองค์กับแบบเต็มองค์ก็รูปแบบ ของระฆังก็จะแตกต่างกันนะครับผมนะครับไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ อันนี้นะครับ ก็แต่ทั้งสองแบบก็สวยนะครับสวยทั้งสองแบบเลยนะครับผม สวยทั้งสองแบบเลยนะครับต้นนี้ อันนี้นะครับผม เปรียบเทียบทั้งสองรุ่นนะครับให้ดูกันนะครับผม รูปลักษณะทางด้านหน้ากับด้านหลังก็จะแตกต่างกันนะครับผม อาจจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้นะครับก็คือ1ใน35รุ่นนะครับที่จะ ส่งเข้าประกวดนะครับผมในวันที่8พฤศจิกายนนี้นะครับผม ที่หอประชุมแก้วกัลยาโรงเรียนสตรีชัยภูมิจังหวัดชัยภูมินะครับ ครับผม KPCP นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นที่12นะครับผมแล้วเราก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณท่านในรุ่นที่13นะครับผมสวัสดีนะครับ